Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ไงวันนี้ผมก็ซื้อจอมาใหม่นะครับ ตัวนี้คือจอใหม่ที่ผมซื้อมา 22 นิ้ว แล้วก็ มีการ์ด capture ผมจะเอามา stream เกมในมือถือ แล้วก็มีสาย HDMI นะครับนี่เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้จอของคอมผมเนี่ยมี 1 เครื่อง ใช้ผมจะย้ายเคสมาไว้ ผมจะเอาโต๊ะอันนี้เนี่ย มาตั้งเคส แล้วก็ตั้งของพวกนี้ แล้วผมก็จะเอา คอมตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ เอาโต๊ะนี้เนี่ย ใส่ตั้งจอ 2 จอ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผมทำแล้วมันจะเป็นยังไง ตอนแรกต้องเก็บขวดออกจากนี้คุณดูผมกินโค้กเยอะมากแต่ผมจะเลิกกินแล้ว ผมต้องเก็บขวดออกจากนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค ตอนแรกผมว่าผมจะเอาโต๊ะนี้เป็นโต๊ะวางเคสคอมนะ แล้วก็โต๊ะนี้วางของเนี่ย แต่ว่าผมคิดว่าผมจะสลับกัน ผมจะเอาเคสคอมมาไว้ฝั่งนี้ แล้วเอาฝั่งนี้เป็นที่วางของ แล้วผมก็จะย้ายไมค์ย้ายอะไรมาด้วย ผมว่าเอามาไว้ฝั่งนี้มันจะสวยกว่านะ เนาะ มันจะสวยกว่า เพราะว่าไฟของพัดลมอะ ไฟของพวกคอมอะของผมมันจะอยู่ฝั่งนี้เว้ย นะถ้าเอาผมมาไว้ฝั่งนี้ใช่ไหมเวลาผมมองมาแล้วแบบมันเห็นอะไรเงี้ย <laughs> มันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวย้ายมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวไปดูตอนย้ายเสร็จครับ ไป ก็จัดไปจัดมาสรุปแล้วว่า ผมจะเอาไมค์ <laughs> ตอนแรกผมว่ากะว่าจะเอาไมค์มาไว้ตรงนี้นะ แต่แบบว่า นึกภาพออกไหมจอหลักผมจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วจอรองอยู่ตรงนี้ ถ้าไมค์มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม เวลา จอหลักอยู่ฝั่งนี้ ผมก็จะหันหน้ามาฝั่งนี้เป็นสัดส่วนใหญ่ใช่ไหมเวลาผมเล่นเกมหรืออัดอะไรเนี่ย แล้วก็กล้องก็อยู่ตรงนี้ แล้วถ้าไมค์มันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะรับเสียงไม่ค่อยดีอ่ะปกติไมค์ผมจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วผมย้ายคอมมาไว้ฝั่งนี้ ผมจะเอาไมค์มาตั้งไว้ไม่ได้ ผมก็เลยเอา คอมไว้ที่เดิมก็ได้วะตรงนั้นแหละ แล้วก็เอาไมค์กลับมาไว้ที่เดิม ทุกอย่างกลับมาที่เดิมหมดเลย แค่ย้ายโต๊ะมาฝั่งนี้เฉยๆ แล้วก็เพิ่มจอ ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวขอจัดให้เสร็จแล้วเราไปดูกันครับ ไป โอเค ตอนนี้ก็ จัดเสร็จแล้วฮะ ก็ได้ประมาณนี้ นี่ได้ประมาณนี้ สุดท้ายก็ต้องย้ายกลับมาที่เดิมแค่ขนโต๊ะมาไว้ฝั่งนี้เฉยครับ ก็เหลือแค่เนี่ยครับ ตัวนี้ Card Capture กับ HDMI ยังไม่ test เดี๋ยวเสียบแล้วลอง test เลย แล้วเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวผมจะทำแยกอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอ ติดตั้งมันก่อนเดี๋ยวไปดูกัน